คลิปนี้ครับจะมาคุยเรื่องการปรับโครงสร้างของบมจ.เงินติดล้อเป็น Tidlor Holdings ครับที่ผู้ถือหุ้นติดล้อต้องรู้คลิปนี้ครับต้องขอขอบคุณข้อมูลและการสนับสนุนจากทางติดล้อด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับก่อนอื่นครับสิ่งที่ต้องรู้ก็คือบมจ.เงินติดล้อครับกำลังจะเป็น holding company ครับซึ่งการเป็น holding company เนี่ยนะครับก็ช่วยให้บริษัทเนี่ยสามารถปลดล็อกศักยภาพแล้วก็รองรับการเติบโตที่มากขึ้นในอนาคตครับ
ซึ่งนี่เป็นโค้งสุดท้ายแล้วครับที่ผู้ถือหุ้นมีสิทธิ์จะแลกหุ้นบมจ.เงินติดล้อเป็นหุ้น Tidlor Holdings
และเพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นครับเราจะอธิบายกระบวนการต่างๆและเหตุผลในการพิจารณาแลกหุ้นครั้งนี้กันครับทำไมการแลกหุ้นเนี่ยถึงสำคัญซึ่งการแลกหุ้นครับจะทำให้ผู้ถือหุ้นเนี่ยกลายเป็น
เจ้าของร่วมในบริษัทที่มีโอกาสเติบโตมากยิ่งขึ้นในอนาคตครับ
แล้วก็มีศักยภาพในการสร้างผลตอบแทนและที่สำคัญที่สุดครับผู้ถือหุ้นเนี่ยจะได้รับสิทธิ์ในการรับเงินปันผลของธุรกิจในปัจจุบันของตัว Tidlor Holdings ครับและธุรกิจอื่นๆที่บริษัทเนี่ยจะไปลงทุนต่อในอนาคตอีกด้วยครับทีนี้คำถามต่อคือแล้วผู้ถือหุ้นเนี่ยเขาไม่แลกหุ้นมาเป็น Tidlor Holdings มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างถ้าเกิดเลือกที่จะไม่แลกหุ้นนะครับแต่ยังถือหุ้นของตัวเดิมที่เป็นบมจ.เงินติดล้อนะครับหลังจากปรับโครงสร้างเสร็จสิ้นครับตัวบมจ.เงินติดล้อเนี่ยจะไม่สามารถซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ได้อีกต่อไปครับซึ่งแน่นอนครับจะทำให้การขายหุ้นเนี่ยมีความยุ่งยากมากขึ้นในอนาคตครับก็เพราะว่าไม่มีตลาดซื้อขายรองรับนั่นแหละครับนั่นแปลว่าตัวผู้ถือหุ้นครับอาจจะต้องไปหาผู้ซื้อเองและราคาหุ้นเนี่ยก็จะไม่แน่ชัดเหมือนกับที่เขากำหนดราคาซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์อีกด้วยครับการแลกหุ้นติดล้อเป็น Tidlor Holdings ครับจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับจนถึงวันที่30เมษายน2568เท่านั้นครับและจะไม่มีการขยายเวลาเพิ่มเติมนะครับโดยตัวผู้ถือหุ้นครับต้องทำการแลกหุ้นภายในระยะเวลาที่กำหนดครับโดยสามารถทำการตอบรับคำเสนอซื้อครับได้ตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาเฉพาะวันเวลาทำการเท่านั้นนะครับทีนี้มาดูวิธีการแลกหุ้นว่าต้องทำยังไงบ้างครับซึ่งการแลกหุ้นครั้งนี้ครับมีขั้นตอนการดำเนินการที่แตกต่างกันไปตามประเภทของผู้ถือหุ้นครับเราสามารถแบ่งออกมาเป็น2ประเภทหลักๆได้ตามนี้ครับกรณีที่1ครับกรณีมีหุ้นอยู่กับบริษัทหลักทรัพย์ครับ
หากท่านถือหุ้นอยู่กับบริษัทหลักทรัพย์
สามารถดำเนินการได้ตามขั้นตอนดังนี้เลยครับวิธีที่1ผ่านช่องทางออนไลน์ขั้นตอนที่1สามารถทำการตอบรับคำเสนอซื้อด้วยการ e-tender ผ่านเว็บไซต์ของบล.เกียรตินาคินภัทรขั้นตอนที่2ติดต่อบริษัทหลักทรัพย์เพื่อขอให้โอนหลักทรัพย์มายังบล.เกียรตินาคินภัทรวิธีที่2ผ่านการยื่นเอกสารกรอกแบบตอบรับคำเสนอซื้อและติดต่อยื่นเอกสารที่บริษัทหลักทรัพย์เพื่อดำเนินการแลกหุ้นตามขั้นตอนสำหรับลิงก์ต่างๆนะครับพี่หนอมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใน description ครับทีนี้มากรณีที่2บ้างครับกรณีที่มีหุ้นกับที่อื่นครับ
เช่น มีใบหุ้น NVDR หรือบัญชี 600 ให้รีบติดต่อกับ
บล.เกียรตินาคินภัทรหรือบล. InnovestX ครับเพื่อดำเนินการตอบรับคำเสนอซื้อ
และคำถามที่ถูกถามเข้ามาบ่อย เป็นข้อสงสัยที่เกี่ยวกับการแลกหุ้น วันนี้พี่หนอมได้เช็คข้อมูลกับทางติดล้อมาให้เรียบร้อยแล้ว ได้คำตอบมาให้ตามนี้เลยครับ
ข้อแรกคือทำไมถึงไม่แลกให้โดยอัตโนมัติการแลกหุ้นเนี่ยนะครับมันเป็นสิทธิ์ ส่วนบุคคลของผู้ถือหุ้นแต่ละรายครับที่ต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง ดังนั้นเนี่ยบริษัทไม่สามารถดำเนินการแทนได้ครับคำถามต่อมานะครับก็คือแล้วทำแบบนี้เนี่ยมีค่าธรรมเนียมหรือไม่ อันนี้ต้องลองเช็คดูครับ เพราะบางบริษัทหลักทรัพย์เนี่ยจะมีค่าธรรมเนียมการโอนหุ้นครับ ซึ่งเป็นนโยบายของบริษัทหลักทรัพย์ต้องตรวจสอบกับบริษัทหลักทรัพย์นั้นๆด้วยตัวเองครับ ข้อ 3 ครับ รู้ได้ยังไงว่าการแลกหุ้นนั้นเนี่ยมันเสร็จสมบูรณ์แล้ว ก็ต้องบอกว่าเมื่อการแลกหุ้นเสร็จสิ้นครับหุ้นติดล้อเนี่ยนะครับจะถูกตัดออกจากพอร์ต
หรือบางบริษัทหลักทรัพย์ก็จะมี SMS อีเมล หรือเอกสารแจ้ง
ข้อ 4 ครับอีกข้อหนึ่งครับ แล้วกรณีของคนที่มีเศษหุ้นเนี่ยจะต้องทำยังไงสำหรับกรณีที่มีเศษหุ้นเหลืออยู่นะครับหรือความหมายก็คือหุ้นที่ยังไม่ถึง 100 หุ้นเนี่ยนะครับแนะนำให้รีบไปดำเนินการแลกหุ้น หรือติดต่อบริษัทหลักทรัพย์ของผู้ถือหุ้นครับเพื่อขอคำแนะนำในการจัดการเศษหุ้นนี้ให้เรียบร้อย
แนะนำให้รีบดำเนินการก่อนวันที่ 28 เมษายนนี้
สรุปและคำแนะนำสั้นๆก่อนจากกันนะครับถ้าไม่อยากพลาดสิทธิ์และได้โอกาสในการร่วมเป็นเจ้าของบริษัทที่มีศักยภาพและได้รับผลตอบแทนจากธุรกิจของ Tidlor Holdings นะครับพี่หนอมเตือนอีกครั้งนะครับอย่าลืมดำเนินการแลกหุ้นนะครับจากติดล้อเนี่ยเป็น Tidlor Holdings ก่อนวันที่ 30 เมษายน 2568 นี้นะครับสุดท้ายครับถ้าใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับสามารถไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นี่เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับวันนี้สวัสดีครับ